สวัสดีค่ะ คนวันพุธ วันพุธดวงรายสัปดาห์ 9-15 เดือนมิถุนายน 2567 สัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์หนึ่งที่ต้องเตือนกันนะสำหรับคนวันพุธนะ ไม่โลกสวยนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าดวงไม่ได้ดีทุกวัน อะไรดีจะบอกว่าดี <coughs> อะไรที่ไม่ดีก็จะบอกให้เตือน 1 ความขัดแย้ง 2 เรื่องเงิน 2 เรื่องนี้ที่ต้องระวัง ทำไมถึงบอกแบบนั้น 5 ดาบ สัญลักษณ์ของการไม่ยอมซึ่งกันและกัน ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ บ้านแตก แยกย้าย ตายไม่เผาผี ปัญหานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน คนรอบข้างรอบตัว หรือปัญหาครอบครัวอะไรใดๆก็ตามแต่ <coughs> นิ่งได้ก็นิ่งซะ การพูด การต่อความยาวสาวความยืด จะทำให้ไม่จบ อะไรยอมได้ก็ยอมซะ ไม่งั้นจบไม่สวย เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องงาน อยากจะลาออกออกเลย <coughs> นะ ทำงานสิ่งสำคัญก็คือ 1 เงินกับสิ่งที่เราต้องทำ มันไม่สัมพันธ์กัน ก็คือพูดง่ายๆ ใช้เงินใช้งานกูเยี่ยงทาส แต่เงินเดือนน้อย อยากออกออกเลย ขอขึ้นเงินเดือนแล้วไม่ขึ้นให้ แล้วรู้สึกว่างานหนักเกินไปได้ไม่คุ้มเสีย อยากเปลี่ยนงาน อยากลาออกจากงานออกได้เลย เปลี่ยนได้เลย สนับสนุน คนที่เรียนจบมาทำงานไม่ตรงสาย อยากทำงานสายอื่น อยากเปลี่ยนแปลงทำได้คนเราเนี่ยเบื้องบนเขาให้ทักษะเขาให้พรสวรรค์เรามา เราเอาทักษะและพรสวรรค์นั้นมาทำมาหากิน อยากจะไปเรียนมายากล อยากจะเรียนไสยศาสตร์โหราศาสตร์ อยากจะเรียนตัวเลข อยากเรียนดูดวง ทำได้เลย นักพูดนักประชาสัมพันธ์ หรืออะไรที่เกี่ยวกับการพูดช่วงนี้ก็โดดเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ย เน้นพรสวรรค์ แล้วอะไรที่ทำแล้วมันไม่คุ้ม เจ้าของธุรกิจกิจการก็เหมือนกัน ถ้าสิ่งที่ทำอยู่แล้วเรารู้สึกว่าแยกกะเทไป หุ้นส่วนไม่เอาอะไรใดๆละจบ เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย เพราะว่าอะไรที่ได้ไม่คุ้มเสียอย่าฝืน มันจะบานปลาย เห็นไหมไพ่ใบนี้ที่อาจารย์บอกอะความขัดแย้งทางการเงิน มันจะมีปัญหากันกับหุ้นส่วนด้วย เรื่องนี้เกี่ยวข้องไปถึงเรื่องหนี้สินนะ สัญลักษณ์ของไพ่5เหรียญอย่ารีบร้อนเป็นหนี้ ถ้าไม่จำเป็นนะ อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย อย่าลงทุนที่มีความเสี่ยง อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวเกินกำลัง เรื่องเงินสัปดาห์นี้ไม่ค่อยดี ทำบุญกับขอทาน คนเร่ร่อน คนจรจัด อะไรที่เกี่ยวกับการให้ทาน ทำเสริมดวงได้เลย แล้วก็ทำอะไรอย่าเกินตัวนะ ช่วงเนี้ย อาจารย์แนะนำให้เอาสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภไปบูชานะ เงินการเงินช่วงนี้ค่อนข้างฝืดๆนิดนึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยไพ่ The Magic คือพลังเหนือธรรมชาติสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งแรกคือพรสวรรค์ในตัวเราเอามาหาเงิน สิ่งที่สองคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจาย ช่วยเรื่องเงินทองโชคลาภเสริมดวงโชคลาภ เสียแล้วเสียไปช่างมัน เริ่มต้นใหม่หาใหม่ ชุดนี้เน้นเงิน เน้นโชคลาภ 239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี อย่างน้อยก็ยังช่วยเหลือ ทำบุญอย่าให้ขาดก็แล้วกัน โชคลาภช่วงนี้ไม่เด่นมาก แต่เลขมงคลคือ 1551 นะ ความรักก็ งอนงอนงองอรักรักเลิกเลิกบางคู่อ่ะมันเหมือนยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่ มันเลิกกันไม่ขาด เหมือนจะทะเลาะกันบ้านแตกแยกย้ายตายไม่เผาผี แต่อยู่ดีๆก็กลับมาคืนดี แต่อยู่ดีๆก็ง้อกัน โอ๊ยเสียเวลาทำมาหากิน ยอมได้ก็ยอมเถอะ นิ่งได้ก็นิ่งบ้าง แล้วทุกอย่างจะดีเอง ส่วนในเรื่องของคนโสด คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่บุพเพ แต่บางครั้งก็ไม่ราบรื่นขนาดนั้น เพราะบางครั้งเนี่ยมันจะมีคนเก่าๆ ตามกลับมาง้อ ตามมาขอคืนดี ก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะ ว่าเสียดายเวลาชีวิตไหม คุณคบกับใครแล้วคุณรู้สึกขาดทุน คุณอย่าอยู่กับคนเหล่านั้นนาน มันเป็นแค่ ช่วงจังหวะเวลาเท่านั้นจบ ส่วนคนที่มีปัญหากับคนรอบข้างรอบตัวก็พิจารณาเอาว่าคุ้มไหมกับการที่จะแลกกับการที่จะไฟ ถ้ามันแตกหักกันไปจบไม่สวยแล้วบ้านใครบ้านมันโอเค ถ้าไม่จำเป็นต้องแคร์ แต่ถ้ายังจำเป็นต้องแคร์กันอยู่ อย่าดับเครื่องชนนะ ส่วนเรื่องสุขภาพระวังของมีคม แล้วก็ระวังเรื่องของขาเข่าเท้า มันจะมีอุบัติเหตุที่เกิดจากสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรืออารมณ์ร้อนใจร้อน บางคนได้ใส่เฝือกนะ ช่วงนี้ต้องดูดีๆด้วย บอกบุญสำหรับการบวชนาคหมู่ ยังรับอยู่ถึงวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ แล้วก็ใครจะบวชนาคกำพร้านาคยากจนเนี่ยอานิสงส์แรงนะ เสริมดวงการเงินได้ด้วยวันนี้ที่อัดคลิปวันที่ 3 นะ ยังมีเวลา ส่วนใครที่อยากจะได้3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภก็ทักมา แล้วใครช่วงนี้เดือดเนื้อร้อนใจ อยากจะได้คำแนะนำก็ทักมาอาจารย์ดูดวงไพ่ยิปซีค่ะ สวัสดีค่ะ